โอเคนะครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง Mrnai 1456 นะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในซีรีส์ Minecraft กันนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมาขุดเหมืองนะครับทุกคน เดี๋ยว ซึ่งเราก็จะขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยาวๆครับ เราจะเริ่มขุดเหมืองภายใน 3 2 1นะครับ เริ่มเลยครับ เป้าหมายของผมวันนี้คือการหาเพชรนะครับทุกคน คือการหาเพชรให้เจอนะครับ เพราะว่าผมต้องการเพชรมากเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ขุดขุดขุดยาวๆเลยนะครับ ขุดไปเรื่อยๆขุดยาวๆจนกว่าจะเจอแร่ที่เราต้องการนะครับ วางไม่ได้เฉยเลยครับทุกคน วางแล้วก็วางวางปักไฟไปนะครับทุกคน ปักไฟตลอดทางเดินหาขุดแร่ไปเรื่อยๆเลยนะครับยาวๆ เป้าหมายของเราคือวันนี้คือสร้างบ้านเอกล้อมกำแพงให้ทั่วก่อนนะครับตอนนี้ เป้าหมายของเราคือล้อมกำแพงครับ ว้าวเจอลาวโซนลาวานะทุกคน เดี๋ยวเราทำทางกั้นไว้ก่อนนะครับ กันตกลาวา ปัง ก็ปิดตรงนี้ไปนะครับทุกคน กันตกลาวานะครับ ก็วางบล็อกต่อลงมา เราจะเหลือไว้แค่บริเวณตรงนี้นะครับทุกคน ก็วางปิดตรงนี้ไปเลยนะครับทุกคน ปับปับ ประมาณนี้พอครับทุกคน มันจะได้ไม่กว้างแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปครับ แล้วเราค่อยเอาน้ำมาราดนะครับทุกคน ปัง ก็แล้วมันข้างบนจะมี What? อ๋อเป็นเหมืองนี้ผมลืมไปครับ ก็ ตรงนี้มีเหมืองอีกแล้วก็ปักไฟตรงนี้ไปครับ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ปับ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  เดี๋ยวแป๊บนึงครับเสียงเพลงมันดังเกินนะครับทุกคน ต้องเบาเสียงเพลงหน่อยครับทุกคน ปั๊บปั๊บขุดขุดขุดตรงนี้นะ แล้วก็ปักไฟปักท็อต ขุดไปเรื่อยๆขุดถ่านขุด ตอนนี้ผมขุดมายังไม่เจอแร่ถ่านเลยนะทุกคน เอาความง่ายๆคือก็มาขุดฟาร์มหินนะครับเอาไปสร้างบ้าน เอาไปล้อมกำแพงครับ เราจะล้อมให้เสร็จนะครับวันนี้แล้วก็ มันจะทำห้องใต้ดินนะอาจจะทำห้องใต้ดิน EP หน้านะ อุ้ย โอ้ทุกคนครับ ผมเจอกับสิ่งล้ำค่านั่นก็คือ เพชรนะครับทุกคน โอ้ ของดีนะครับ อู้หูเจอถ่านด้วยนะครับ โอ้ ของดีเดี๋ยวขุดถ่านกันนะครับแล้วค่อยมาขุดต่อ ปั๊บปั๊บเราเจอของดีเข้าให้แล้วครับ ว้าวเพชร ขุดก่อนนะขุดขุดขุด ว้าวมีประมาณ4ก้อน ขุด ขุดขุด โอ้โหถ่านก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคน ผมก็ต้องการถ่านเยอะเอาไปทำต่อทุนสร้างไฟครับ ผมว่าคุ้มมากนะครับลงถ่านลงเหมืองครั้งนี้ ปั๊บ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  ขุดแล้วเจอเพชรด้วยนะครับ นะฮะ โอเคแล้วผมก็ตรงนี้ก็ วางปิดไปนะครับทุกคน ด้านบนปิด เดี๋ยวถ้าเรามีหินสักประมาณ64 stack เดียว stack เราเอาประมาณ stack เดียวพอนะครับ ปั๊บ เอาประมาณ1 stack พอนะครับทุกคนไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าผมคิดว่าการสร้างบ้านหลังใหม่หรือว่าการล้อมกำแพงครั้งนี้ก็ใช้ไม่เยอะมากนะ ไปกันต่อครับ ความจริงผมยังมีไอ map อื่นอยู่นะครับทุกคนแต่ map ที่ผมเล่นโลกอื่นนะผมเอาไว้เล่นกับน้องครับ อันนี้คือผมเอาไว้เล่นคนเดียวนะแต่อาจจะมี น้องขุนพลนักรบมาเล่นด้วยนะทุกคนอาจจะมีมาจอยมากนะครับ โอ้เสียงเพลงก็ดังแค่นอก ไม่รู้ว่าเสียงเพลงจะ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ แต่ขออย่าให้มันติดลิขสิทธิ์แล้วทุกคน ก็ไม่ปิดดนตรีอยู่นี่นะครับ อ้าว อ้าว ปิดไม่ได้หรอครับเนี่ยอยากให้มันมีปุ่มปิดเพลงมากเลยครับนี่ ถ้ามันมีปุ่มปิดเพลงมันจะดีมากเลยนะครับทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เปิดประตูนะครับ นี่ห้องนี้ผมเอาไว้ทำไว้แล้วนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้เราก็จะทำห้องใต้ดินนะครับ แต่ทำ EP หน้านะครับทุกคน ปั๊ม มืดแล้วนะ ข้างนอกมี creeper บนนี้ เสียว หวังว่าไม่มี creeper โอเคครับ ไม่มี creeper ครับ ผมเสียว เพราะผมเคยโดน creeper บึ้มบ้านนะ ตรงนี้ ผมมีแผนว่าผมจะวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานี้ออก เป็นกำแพงอันนี้ครับ กำแพงอิฐ กำแพงหินเลยนะครับ แล้วผมก็ขุดบล็อกนี้ครับ ก็บล็อกดินมา โอเค ก็วางอย่างนี้ครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่จะมาในอนาคตนะครับ แต่เราจะยังไม่ทำนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันมี creeper บึ้ม เพราะว่าเดี๋ยวถ้า creeper บึ้มตอนนี้แล้วมันจะพังเลยหมดเลยนะครับ ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมก็จะวางไว้ก่อนนะครับทุกคน ผมเห็นอะไรเหมือนเมื่อกี้ครับ นี่เดี๋ยวเราค่อยไปฆ่ากระต่ายแกะนะครับ เอาไปคราฟเตียงให้น้อง เผื่อน้องมา แต่เหมือนน้องน่าจะมาแล้วเนี่ยครับทุกคน น้องผม ปึ๊บ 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 ช่วงนี้เสื้อ Mrnai เสื้อ I am Mrnai ตกแล้ว ขายไม่ออกเลยครับตอนนี้ ช่วงนี้ เมื่อก่อนน้องผมเลือกเสื้อ Mrnai แต่ตอนนี้เลือกเสื้อป่าเดิฟแล้วนะครับทุกคน สงสัยน่าจะตึงเกิน ผมก็เลยจะมาทำคลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะสู้ป่าเดิฟให้ได้นะครับ หยอกๆ นะครับ ก็แค่หารายได้เสริมนะครับทุกคน ปั๊บ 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 ตอนแรกผมคิดว่าจะทำช่องใหม่เลยดีไหม เพราะว่าจะได้เริ่มต้นใหม่เลยนะครับทุกคน แต่ผมคิดดูดีๆ แล้ว ผมว่าเอาช่องเก่าดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมียอดวิวที่ค้างไว้ เอย คาไว้ แล้วคนดูเก่าๆ ก็ไม่ดู อาจจะไม่รู้ว่าผมไปทำช่องใหม่ครับ เลยทำให้ผมตามไม่ทันครับ ผมก็จะวางอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ เปลืองบล็อกหินมากเลยครับตอนนี้ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องใช้เปลืองนะทุกคน จะได้ใช้คุ้ม ทันทีครับ ไม่ต้องใช้ใช่ไหมครับทุกคน มันเหมือนจะมืดเลยนะนี่ อ้าว ติดนะทุกคน แล้วก็ขุดมาตรงนี้ครับ ขุดมาตรงนี้ครับ แล้วก็จะมาขุดตรงนี้ครับ เราก็จะมาเองนี้ครับ แล้วก็จะมาขุดตรงนี้ เราก็จะมาเล่นตรงนี้ครับนี่ เราก็จะมาขุดตรงนี้เพื่อสร้างอาณาจักรของเรานะครับ ขุดแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับทุกคน ปั๊บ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  ผมคิดว่า creeper น่าจะระเบิดบ้านผมได้นะครับ เพราะว่าผมวางบล็อกใกล้มากเลยนะครับทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บ นะครับ เดี๋ยวบล็อกข้างบนเดี๋ยวเหมือนเราผมคิดว่าเราต้องเอาออกไปเอาบล็อกเพิ่มนะครับ บล็อกผมน่าจะหมดแล้วนะทุกคน เราวางดินกันนะครับ วางดิน วางดินนะครับทุกคน ปั๊บ ปั๊บ แล้วเราก็จะวางไฟตรงนี้นะครับ วางไฟนิดนึงนะครับทุกคน จะได้สว่างสว่างหน่อยนะครับทุกคน ปั๊บ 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 ผมวางสองแฉกอย่างนี้นะครับทุกคน แล้วส่วนฝั่งนี้ผมก็จะวางอย่างนี้นะครับ ปั๊บ นอนกันนะครับ เผื่อใกล้มืดแล้ว โอเคนะครับ แล้วก็จะมาห้องเก็บของใหม่ของผมนะครับ ผมไปแอบทำมานะครับ อันนี้ทุกคน ก็จะเอาของผมมาไว้ตรงนี้ เก็บเพชรไว้ก่อนนะ เผื่อตายนะทุกคน ของก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้ย มันไม้ขาดแคลนเลยนะทุกคน เออ ทิ้งค้อนให้ก่อนนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ผมก็จะวางของไว้ตรงนี้นะคะทุกคน ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วเราก็จะมาต่อฐานนี้นะครับ ต่อแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน วาง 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 วางก่อนนะครับ โอเคครับ เหมือนจะสมบูรณ์แล้วนะ ลองเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ เผื่อสวยงามนะครับ อาณาจักรของผม โดดน้ำไปดูนะ ใช้ได้ครับทุกคน ถือว่าใช้ได้ จะต่อเติมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นทางออกนะครับทุกคน วางพลาดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต่อขึ้นไปข้างบน ต่อข้างบนดีกว่าครับ ฮะ โอเค เก็บของเป็นพิเศษนะ ทำไมมันหล่นตลอดเวลาเลยนะทุกคน ปั๊บ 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 ก็จะมาต่อบล็อกตรงนี้นะครับ มันจะได้สมบูรณ์แบบนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน สวยงามเสร็จแล้วนะครับ บ้านของผมนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ปักไฟข้างบน จะปักเลยครับ กันมอนเกิดนะครับทุกคน กันมอนเกิด กันครีปเปอร์นะครับ เผื่อมันมาบึ้มบ้านผมนะครับทุกคน แล้วผมก็จะปักไฟรอบรอบบ้านนะครับ เดี๋ยวมันมีครีปเปอร์มาบึ้มบ้านผม อันนี้แย่เลยครับ ขี้เกียจซ่อมครับทุกคน เอาง่ายๆ ขี้เกียจซ่อมครับ แล้วก็ปักไปอย่างนี้ครับ ปักเป็นแบบทางยาวเลยครับ นี่ครับ บ้านเราก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับทุกคน กำแพงแล้วก็คือแบบใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เหลือแค่วางประตูครับ เดี๋ยวเราก็จะมาขั้นตอนสุดท้ายในการวางประตูกันเลยนะครับทุกคน มา แล้วก็จะมาวางประตูกันเลยครับ แป๊บนึงนะครับทุกคน มันติดนะครับ ไม่ใช่เลยครับ ผมวางพลาด อ้าว เอา แป๊บนึงครับทุกคน มาครับ แล้วผมก็จะวางประตูตรงนี้ครับ ปั้ง แล้วก็ประตูปิดพิธีนะครับทุกคน ปั้ง ปั้ง เรียบร้อยครับ บ้านผมเสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมกับกำแพงที่สวยงามนะครับทุกคน นี่ กำแพงสวยงามมากเลยครับ น่าจะป้องกัน หรือไม่ก็มอนสเตอร์ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เช้า ขอนอนกันนะ เอ้ย เช้าจริงมันครับเนี่ย นี่ ท้องฟ้าสว่างเลย ครับ ครับ เช้าครับ และบ้านเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน บ้านที่สวยงามมากมั้งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อ อาจจะต่อเติมตรงนั้น เพราะว่ามันดูแหว่งๆ เอียงๆ ไงไม่รู้ครับ แล้วก็น่าจะต่อมาถึงฝั่งนี้ครับ ให้มันดูสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมซื้อเสื้อ I am Mr. Nine ด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมซื้อเสื้อด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน